คุณพลังเพ็ญคำด้วง กล่าวนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพ ค่ะ สมาธิของพุทธ ในขณะทำงาน เกิดได้ตลอดค่ะโอ้คนนี้แสดงว่าชัดเจน ว่าสมาธิของพุทธเกิดในขณะทำงานได้ตลอด ถ้ากระทบสัมผัสสะแล้วอ่านเวทนา แยกรูปแยกนามออก พูดมาแล้วนะผ่านเมื่อกี้นี้รูปนาม เช่นเวลาคุยกับลูกค้าแล้ว เกิดอารมณ์ไม่ชอบใจรำคาญ เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นรูป คือกายภายนอกกายนอกกาย เห็นอารมณ์ไม่ชอบใจเกิดเป็นนาม คือกายในกาย ถ้าบอกว่ากายนอกกาย กับคำว่ากายในกายใช้ภาษา ถ้าจะพูดว่ากายนอกกายนี่คือรูป กายในกายคือนาม ชัดไหมชัดขึ้นไหม หรือจะบอกว่ากายนอกกาย คือรูป กายในกายคือจิต หรือกายนอกกายคือกาย กายในกายคือจิตหรือเจตสิก สับสนไหม แยกรูปแยกนามได้ดีแล้วสามารถทำให้อารมณ์ไม่ชอบใจ สำคัญที่จิตสำคัญที่อารมณ์สำคัญที่นาม ไม่ชอบใจ หายไปได้ เพราะงั้นมันก็จะต้องมีใจสองใจ ใจหนึ่งชอบใจใจหนึ่งว่างจากความ ชอบใจหรือไม่ชอบใจ ใช่ไหม ใจหนึ่งสะอาดจากความชอบใจหรือไม่ชอบใจได้ใจบริสุทธิ์ มันก็จะต้องชัดเจนอาการ ลักษณะพวกนั้น ให้อารมณ์ไม่ชอบใจหายไปได้ อันนี้คือสมาธิเกิดในขณะทำงานแล้วจะเรียกว่าสมาธิเกิด ในขณะทำงานแล้ว ก็ต้องถือว่ากำลังสะสมจิต ลงไปกำลังสะสมจิตที่ทำสำเร็จ ให้มันตกผลึกให้มันสั่งสมเข้าไปสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นโดยคำกลางๆทั่วไป อย่างฤาษีเดรัจฉีเขาก็ทำสมาธิ จิตให้จิตตั้งมั่นแบบของเขา เขาก็ทำได้นะเป็นแบบของเขา แต่ของพระพุทธเจ้านั้นจิตตั้งมั่นแบบทำงาน แล้วก็รู้ไม่ได้ตกหล่นเลยการทำงานเกิดจิตยังไงยังไงแล้วก็รู้ตัวเหตุคือกิเลสทำให้กิเลสดับได้มนสิการ ทำใจในใจขณะที่มันเกิดจริงนี่แหละ และพลังงานปัญญาพลังงานฌานและปัญญา มันก็มาทำงาน จนมันฆ่ากิเลสได้เรียกว่าบุญ บุญคือเครื่องประหารกิเลส จบได้ฌานก็ประหารลดกิเลสลงมา จนฌานสี่ฌานสุดท้ายมือสุดท้ายฌานสี่หรือฌานที่ห้า บุญเนี่ย ถ้าตัดกิเลสตัวสุดท้ายด้วยคำว่าบุญคือตัวสุดท้าย เป็นเพชฌฆาตมือสุดท้ายที่ยังไงยังไงพอเจอเพชฌฆาต นายบุญ เด็ดขาดการตายของกิเลสนี่ตายไม่ฟื้นตายไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี เด็ดขาดแน่นอน นะ ฟังบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆแล้วก็จะชัดเจนขึ้นขึ้น เพราะฉะนั้นความว่าบุญทุกวันนี้ไปกลายเป็นกุศล ไม่ได้ฆ่ากิเลสเลยมีแต่รักษากุศล กุศลคือพลังงานที่เป็นคุณค่า คุณงามความดีที่เราจะต้องอาศัยมันไปตลอดแม้พระพุทธเจ้าบรรลุพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอรหันต์บรรลุขั้นสุดท้ายขั้นที่9ท่านก็ไม่สันโดษในกุศลไม่พอในกุศลแต่บุญมันศูนย์เลยนะมันตายแล้วมันไม่มีอีก ปุญญาปาปะปริคีโน พอทำงานเสร็จจบ กิเลสหมดแล้วอันนั้นเรื่องนั้นก็จบกิจ บุญก็ไม่มีอีกเลย คนนี้จะไม่มีบุญอะไรต้องใช้บุญอีกเลย ต้องใช้เครื่องประหารนี้อีกเลย มันละเอียดอย่างเงี้ยมันยากอยู่เพราะงั้นความเสื่อมคนเสื่อมไปจากศาสนาพุทธมาจนกระทั่งยุคนี้ อาตมาเอาโลกุตรธรรมของพระเจ้าที่มาฟื้นขึ้นมานี่มัน โอ้โห แสนยากแสนเย็นแต่มีผลสำเร็จเอาสรุปแล้วอาตมาว่าทำงาน มีผลสำเร็จเพราะงั้นอาตมา สบาย นะ สรุปแล้วสมาธิคือจิตที่สะอาดจากกิเลสจากอาสวะ ตกผลึกตกไปแล้วก็เป็นจิตตั้งมั่น เป็นอเนนชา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  สมบูรณ์แบบเขาเลย ในอภิสังขารสามหนึ่งปุญญาภิสังขารสองอปุญญาภิสังขารสามอเนนชาภิสังขาร อภิสังขารหมายความว่าจัดการทำมนสิการจัดการทำจิตในจิตของเรานี่แหละ ทำ ปุญญาภิสังขารก็คือสร้างบุญมาฆ่ากิเลสให้ได้ จนกิเลสมันตาย มันก็ไม่ต้องมีบุญจึงเรียกว่าอปุญญาภิสังขาร จึงปรุงอย่างไม่ต้องมีบุญแล้วตอนนี้ ว่าใครขณะที่เป็นอภิสังขารสองตัวที่สอง จึงปรุงแต่งจิตจิตนั่นจึงมีแต่จิตเจริญสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นเป็นปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรายิ่งขึ้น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  มันไม่ได้สะสม จิตที่ไม่สะอาดจิตที่ไม่บริสุทธิ์ มีเจโตปริยาน16จนกระทั่ง สะอาดหมดจดแล้ว เป็นอนุตตรจิต จบแล้วไม่มีจิตเหนือกว่านี้อนุตตรสอุตตระจิตเหนือกว่านี้ยังมีอีก อนุตตรคือไม่มีอีกแล้วเอาตัวนี้โดยอ่านวิมุตติแล้วก็อ่านสมาหิโต คือจิตที่ตั้งมั่น ตกผลึกลงตั้งมั่น จิตที่เอามาตกผลึกตั้งมั่นต้องเป็นจิตที่ตรวจแล้วตรวจอีกวิมุตติญาณทัศนะตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกว่ามันสะอาดแน่นะที่เอามา ใส่ จะว่าธนาคารมันก็ไม่มีสภาวะแล้ว ใส่ในภาวะความว่างของเรา ใน อาศัยคำว่า อัตตาที่อาศัยเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่สับสนว่ามันเราไม่ได้ยึดเป็นเราเป็นของเราในอัตตานี้ อัตตาอัตตนิยาใดๆเราก็ไม่ได้เป็นของเรา ก็อาศัยภาษานี้ไปสู่สภาวะความไม่ยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรา หมดแล้วภาษา ผู้ทำได้จริงก็ ปัจจตัง นะ สรุปแล้ว สมาธิของพระเจ้าจึงไม่หนีไม่ต้องไปเตะท่าทำท่าอย่างโน้นอย่างนี้ทำงานอยู่ปกติสามัญเลยแล้วมีจิตแววไว มีจิตเป็นมุทุภูตธาตุมีจิตเป็นละหุตา สามารถที่จะ จับ สภาวะกิเลสสภาวะทำงานของจิต กำจัดกิเลสได้หมดสิ้นสะอาด จนรู้ถึงความสะอาดของ จิต และเป็นศูนย์ ไม่มีแล้วจบกิจตรงที่ศูนย์แล้ว ยังไม่ตายก็อาศัยก็ต้องมีธาตุรู้ที่สะอาดที่จิตสะอาด นะ เพราะงั้นจิตสะอาดที่เป็นจิตตกผลึกเป็นสมาหิตะ จึงไม่เหมือนสมาธิทั่วไปที่ สะอาดไม่สะอาดไม่รู้อาสวะเป็นอย่างไรไม่รู้ เพราะคำว่าอาสวะจึงเป็นตัวตัดสิน ผู้ที่รู้อาสวะก็เพราะรู้กายรู้จิตรู้ธรรมะบริบูรณ์ตาม ที่อาตมาเอาบุคคลเจ็ด มาอธิบาย ให้ฟัง อุปโทภาควิมุตติปัญญาวิมุตติกายสักขีทิฏฐิปตะ วิสุทธิศรัทธาวิมุตติแล้วก็ธรรมานุสารีศรัทธานุสารีนะ บุคคลเจ็ดนะ ตั้งแต่สองตระกูลตระกูลศรัทธากับตระกูลปัญญา แต่ท่านไม่เรียกปัญญาท่านเรียกว่าพุทธิ นะตระกูลพุทธิจริต นะสองตระกูลใหญ่เนี่ย จนกระทั่งสามารถทำ วิมุตติได้ เป็นอันที่สามทีนี้ศรัทธาวิมุตติ มันรู้ยากรู้ช้า แล้วก็ไปหลงติดยึดในศรัทธาวิมุตติที่ มันมิจฉา ซึ่งมันเป็นธรรมดาธรรมชาติของผู้ที่ไม่ใช่ว่ามันบังคับเขาไม่ใช่ไปข่มไปดูถูกเขาแต่เขาต้องเป็นนะเขาจะไปหลง วิมุตติพวกนี้กว่าจะรู้ชัดเจนสะอาดบริสุทธิ์ว่า วิมุตติของพระเจ้านะมันลืมตาแล้วมันต้องมี ทิฏฐิมีความมีกาย มีภายนอกมีอะไรเพราะงั้นดังเดรัจฉีนะมันผิดต้องมาลืมตามีกาย ทิฏฐิปัตตะ เป็นสายของปัญญาสายของธรรมานุสารี จึง เป็นแกนรู้ง่าย และทำได้ปัตตะแปลว่าบรรลุเข้าถึง บรรลุตามทิฏฐิ ตามความรู้ความเห็นความเข้าใจ ก็จึงทำได้ทำให้อาสวะบางอย่าง ดับได้ นะเพราะงั้นทาง ศรัทธาวิมุตตินะถ้าไม่รู้อริยสัจสี่ทำให้อาสวะบางอย่างดับไม่ได้ เหตุแห่งทุกข์ไม่รู้ดับไม่ได้ และแต่สะกดจิตไม่ได้ดับเหตุ มันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ ถ้าศรัทธาวิมุตติสามารถมีปัญญาเข้ามาบ้าง จับ กิเลสได้ ดับสิ้นอาสวะได้ ก็จึงถึงจะขึ้นไปเป็นทิฏฐิปตะ จากทิฏฐิปตะแล้วจึงจะชัดเจนในเรื่องของกายมีกายสักขี มีกายสักขี เพราะฉะนั้นผู้มีกายสักขีก็จะสามารถทำให้ อาสวะบางอย่างเนี่ย ได้เป็นชัดเจนยิ่งขึ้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 น นะ เพราะงั้นใน ใน ทิฏฐิปัตตะ กับกายสักขีเนี่ย จึงพระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่า มันจะไม่เหมือนกัน นะ ในอันไหนอ่ะ ที่ว่าแต่ว่าไม่เหมือนน่ะ
ครับ อยู่ใน
นี่มันลอกมาตามพระพุทธเจ้าหมดหรือเปล่า
บุคคล
นะ
ที่ไม่เหมือนกันก็คือ เป็นรองของทิฏฐิปัตตะ สัทธาวิมุตติ
ก็คือวิสัทธาวิมุตติ
สัทธาวิมุตติครับ
ศรัทธาวิมุตติ อ้าวไหนเราไม่มีอาสวะบางส่วน
อันนี้สำนวนของท่านมหาประยุทธ์โต
โอ้ย อ้าว โอ้ก็ไปเอาของท่านมหาประยุทธ์มาทำไมไม่เอาจากพระไตรปิฎก ไปเอาจากสำนวนท่านมหาประยุทธ์ท่านมหาประยุทธ์ขออภัยเลยท่านเองท่านยังไม่ละเอียดพอ ถ้ายังบรรลุ ไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านยังไม่รู้อาสวะอย่างสมบูรณ์แบบ นะท่านมหาประยุทธ์นะ ขออภัยวันนี้ก็ต้องพูดย้ำอีกไม่ได้พูดเล่นพูดก็เห็นใจท่านอยู่สงสารท่านอยู่ นะ คือจะไม่เหมือนกัน นะ ศรัทธาวิมุตติกับทิฏฐิปัตตะเนี่ย จะต่างกัน จะไม่เหมือนกันผู้ที่ดับได้กับผู้ที่ยังดับไม่ได้หรือว่าดับได้บ้างบางส่วนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันมันจะมี ความละเอียดชัดเจนหรือหลงติดอยู่นานอยู่ ศรัทธาวิมุตติจะอยู่นานจะหลงวนมันจะไม่ คือบังคับไม่ได้หรอก สายศรัทธานุสารีมันก็จะเป็นศรัทธาวิมุตติ นะบางคนจมอยู่นานมากเลยนะอยู่ในศรัทธาวิมุตติ นะ บางคนนานทีเดียว นะ ค่อยๆอธิบายไปเรื่องนี้วันนี้ก็ไม่ได้เจตนาจะไปลงลึก ในงานพุทธาภิเษก คงจะได้ อธิบายพวกนี้ละเอียดชัดเจนตั้งใจไว้อธิบาย ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะอธิบายจาก พรหมชารสูตรหรือจะเอาจรณะ15วิชา8มาอธิบายเลย ยังไปตัดสินใจตอนที่จะถึงงานนู่นน่ะ แต่มา ดูก่อนดูเหตุปัจจัยก่อน